สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ทุกๆคนครับ ป่านนี้คงยัง ชะเง้อรออยู่ว่าเลขชุดนี้จะมาเมื่อไหร่ครับ อาจารย์ก็พยายามรีบทำให้ ทันทุกคน นี่ตอนนี้หิวข้าวมากเลย แต่จะต้องรีบอัดถ้าเกิดว่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็จะช้าไปอีก เป็นชั่วโมงกว่านะอาจารย์ก็เลยกัดฟันยอม หิวข้าวเพื่อทุกคน เห็นไหมครับอาจารย์ลำบากขนาดนี้ไม่รัก ลงแล้ว จะทำยังไงทีนี้ ไม่รักก็บ้าแล้วใช่ไหมครับ อ่ามาเลยครับ เด่นสิบหน่วยบนสมมติแล้วมันแปดกับหนึ่งนะแล้วก็เก้ากับศูนย์จับก็ได้แปดศูนย์ศูนย์แปดนะ งวดนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์เตือนไว้เมื่อคืนบางคนก็ใจร้อนว่าอาจารย์จะสืบสวนสอบสวนก่อนคืนเมื่อคืนเนี่ย จะถอดเสื้อดูสะดือดูอะไรก่อน จะตลบกล่อมถามว่า เจ๊เก้ากับเจ๊สองนี่จะมาไหม ปรากฏว่าเจ๊เก้าตอบอย่างอ่อนแรงว่า ช่วงนี้ ผัวขึ้นบ่อย น่าเกลียดอะไรอาจารย์ขึ้น เจ๊เก้าก็เพลียครับผัวขึ้นบ่อย คือผัวก็ขึ้นไปชั้นสองอ่ะไปทำห้องน้ำและก็เรียกไอ้เจ๊เก้าเอาแปรง มั่งเอา แฟบบ้าง แฟบแฟบไม่ใช่แฟบเออนั่นแหละแฟบ เรียกใช้ทีละอย่างเจ๊เก้าเลยเมื่อย เหนื่อย ไม่รู้จะมาไหวหรือเปล่า ส่วนเจ๊สอง ก็บอกว่าไม่อยากมาเลย เงินเยอะแล้วเดี๋ยวใช้ไม่หมด งั้นเราก็นะค่อยๆเพลาหน่อย เจ๊เก้ากับเจ๊สองอาจจะไม่นะเอามาดูกับตัวต่อไปจะเป็นยังไงนะ ภาพก็ให้เอาไปดูอดีตก่อน ไปดูอดีตก่อน นี่ครับ ทำไมมันเอียงอย่างเนี้ยพี่ ภาพก็ให้ โอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ ป๊าบโอ้ย มุดมุดหน่อยมุดหน่อย ทำมุดเออนั่นแหละ มุดทำมุดหน่อย อุ้ย ตากล้องนี่ โอเคนะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ อ่างวดที่หนึ่งนะเก้ากับสองหนึ่งกับสองก็ชนสองนะ งวดที่สองเจ็ดกับศูนย์เก้ากับศูนย์มันออกเจ็ดเก้านะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้และเป็นไปได้เป็นเอ้ยเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ครับ อนาคตมันคืออนางอนะครับทุกคนก็จำมาด้วยนะครับอย่างงวดที่สามนะเก้ากับสองหกกับเจ็ด ก็ได้เจ็ดสอง งวดที่สี่แปดกับหนึ่งหกกับเจ็ดนะนี่ดูนี่นะ แปดหกหนึ่งเห็นไหมครับเห็นไหม เออนะ ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าโอเคนี่พอนะ ปั๊บจะไปเห็นวิวข้างนอกอีก อ่ะเอาพอเห็นนะไปเรียกขลังครับ แล้วเดี๋ยวจะเอียงนี่หน่อย เออเอียงหงายหน้าไปหน่อยอีมาก้มทำไมเนี่ย นั่นแหละ แก้มจะชนกันอยู่แล้ว งวดไหนแล้วเนี่ยงวดที่สี่นะแปดกับหนึ่งหกกับเจ็ดออกหกหนึ่งนะครับ งวดที่ห้าหนึ่งกับสี่หกกับเจ็ดมองเห็นไหมครับ อ่าจะแตะหน้ากล้องก่อน ก็ออกหนึ่งเจ็ด งวดที่หกสองกับห้า หนึ่งกับสองก็ได้สองห้านะ นี่งวดที่เจ็ดหนึ่งกับสี่หกกับเจ็ด เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าค่อยๆเดินเคียงคู่เคียงข้าง กันไปครับอย่าเพิ่งผลีผลาม อาจารย์ไม่หวงสูตรแล้วก็หรอกครับ แต่เป็นห่วงความปลอดภัยเดี๋ยว เดินไปลำพังไปตกคูตกคลองขาเดี้ยง ขาหัก จะต้องไปเสียค่ายาอีก ค่ายาคือค่าหวยยังไงนะ ครับอาจารย์ก็ไม่รู้จริงหรอกนะแต่ว่าเป็นคำ เป็นการทำนายล่วงหน้าสังสังหรณ์เนาะ ไม่ใช่อย่างนั้น สังหรณ์นี่เขา หมายถึง ไอ้สังมันหอนน่ะ โอ้ยขอโทษครับคุณสังไม่ได้ตั้งใจ บังเอิญครับเอิญก็ก็เอาเอาเอาหวยไปจุดนึงแล้วกัน โอเคครับ สิบสามกับหกสามกับสี่อุ้ยเอาอีกแล้ว แบตหมดอันนี้เอ๊ะเราก็ชาร์จทิ้งไว้นี่ว่า หรือว่า เดี๋ยวจับมันก็ได้ครับ เห็นไหมไอ้ตัวนี้ครับที่อาจารย์ถ่ายให้เห็นดูน่ะ มันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย ต้องใช้แบบอื่นละ อ๋อระบบโดนตัด อ๋อ Wi-Fi มันหลุดอ๋อแสดงว่าเป็น Wi-Fi เป็นที่เน็ต อุตส่าห์เสียเงินเพิ่มเน็ตเข้าไป สูงสุดพันไอ้พันห้าร้อยเมกอะไรของเขานะไอ้ True เนี่ยครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแย่เลยเรา นั่น มายังมายัง โอ้ อะ ไปแล้วโอเคเอาแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ ถูถูไถไถไปแค่นี้ก่อน โอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย วันที่สิบสองเจ็ดกับศูนย์หนึ่งกับสองไอ้ไอ้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูย้อนหลังนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็มานั่นนะใช่ไหมครับ โอเคครับ อืม ถ้าได้ยินเสียงดังโครมนี่แสดงว่า ไอ้เบนโลนี่โดนฆาตกรรมเดี๋ยวไอ้เบนโล ทั้งไอ้เน็ตด้วยนะ จะจับมาตอดเสื้อผ้าแล้วเอามดแดงโรย โอเคมองเห็นนะครับคุณผู้ชม ไม่อยากให้เสียง ดังเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจ รอลุ้นหวยที่ชอบอยู่ อ้าวมาถึงแล้วเหรอ ครับ วันนู้นว่าสองกับห้าไปกับเก้าออกห้าเก้านะ วันที่แล้วเนี่ยอาจารย์คัดแล้วคัดอีกไอ้ตัวนี้มันต้องมานะ คนนี้ต้องมานะก็ออกสูตรแปดจริงๆนะวันนี้เก้ากับสองนะ เจ๊เก้าก็อ่วมอรไทยก็บอกเขาไม่ค่อยไหว แต่ยังไงก็ ถ้ามาก็มาหลังๆนั่นแหละครับ ส่วนเจ๊สองนี่ดูดิ คุกเข่าอ้อนวอนแล้ว อย่าเจิญกูอีก เหนื่อยช่วงนี้ ถ้าไม่ ส่งซิก มานะห้ามโทรเรียกแก เจ๊สองคุกเข่าครับงวดนี้ไม่มานะ เอาละมาทางนี้เอลโอตายแล้วนี่เจ๊เจ็ดกับเฮียแปด เจ๊เจ็ดปีที่แล้วรับงานเยอะขาเป๋ เฮียแปดก็นกสองหัว อ๋อแต่ว่าเฮียแปดนี่เห็นหนังสือพิมพ์ไทยเล็ดก็ว่า แกจะไม่มานะวันนี้ ไทยเล็ด แล้วก็เดลินัว นัวเนียเนี่ย แล้วก็ข่าวตอพุทธจ้อง อมรุนทีวีอมรีทีวุนอมรินอมริน บอกว่าไม่มานะ เจอ่าอย่าแปด ลา พักร้อนพาคิกไปเที่ยวนะ อากาศปัญหาไปเจ๊เจ็ดปีที่แล้วงานเยอะ ก็ไม่สมควรที่จะมารับงานอีกก็ได้ข่าวว่าแกให้พี่น้องคนอื่นมาแทน สรุปแล้ว อ่าเจ๊เก้าเจ๊สองเจ๊เจ็ดเฮียแปด ถ้าใครยังดื้อดึงจะจับคู่แต่งงานก็ระวังสินสอด ระวังสินสอดแล้วก็ขันหมากไหมนะ นะครับ อาจารย์สกิด ลูกกระโปรงเตือนแค่นี้ ลูกกระโปรง ครับ กจิมาลูกกระโปรงไม่ต้องเอามาครับบางๆคนอื่นเขา นะ เห็นชัดไหมครับนี่มันสั่นปุ๊บนะเนี่ยอาจารย์มาเตือนข่าวนะ นี่ถ้าเป็นช่องอื่นก็ไม่บอกหรอกโหมโหมไปเลย เนี่ยอาจารย์มาสะกิด เตือนนะบอกว่าเออถ้าจะจับคู่ก็น้อยหน่อยใส่ไปนิดหน่อยก็พอครับ แล้วข่าวคืบหน้าจะมารายงานต่อไปครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์อยู่ข้าวมือมือสั่นด้วยนี่ อยู่ข้าว โอเคนะครับคงได้ยินนะนี่ตอนนี้กล้องมันไม่ ไม่อยากทำงานแล้ว มันคอพับอาจารย์ต้องใช้มือ จับคางมันไว้นี่ไอ้มันเงยขึ้นนะ โอเคนะครับทุกคน ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสตินะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ เดี๋ยวอาจารย์มาให้ กำลังใจวิดีโออื่นๆนะตามดีๆครับพยายามที่จะคัดนะครับสวัสดีครับ